ฉันชื่อมิว ฉันมีกระจกอยู่บานหนึ่ง ที่คอยให้คำตอบที่ชัดเจนสำหรับฉันเสมอ เมื่อฉันต้องการ พรุ่งนี้ฉันใส่ชุดอะไรไปพบลูกค้าดีอะ
สีกากีอ่อนตัวนี้
แผนงานของคุณนี่ดูไม่เลวเลยนะครับ เหมือนกับที่บริษัทของเรามองหาอยู่เลย ดูเหมือนว่าโชคชะตาจะให้เราได้ร่วมงานกันนะครับ ยินดีได้ร่วมงานครับ
ยินดีเช่นกันค่ะ อยากกินอะไร
คนเก็บขยะที่ไหนอะ มาผิดที่ปะ
พ่อ มาทำไมที่นี่เนี่ย
คือ พ่อได้ฟังข่าวพยากรณ์อากาศเขาบอกว่าฝนจะตกพ่อก็เลยเอาร่มมาให้
ที่แท้พ่อยายมิวเป็นคนเก็บขยะนี่เอง
เออจริงแก แต่งตัวดูเหม็นน่ะ
ไปกินข้าวกัน
อืมไป
ตั้งแต่เล็กจนโต พ่อก็ทำให้ฉันอายทุกเรื่อง ถ้าวันนี้ไม่มีพ่อที่ทำให้ฉันขายหน้าก็คงดีสิ
เดิมทีแล้วเขาไม่ใช่พ่อของเธอหรอก เธอถูกเก็บมาเลี้ยงต่างหาก
แล้ว พ่อแท้ๆของฉันเป็นใครอ่ะ
ประธานบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง ของที่จะยืนยันตัวตนเกี่ยวกับเธอถูกซ่อนไว้ในลิ้นชัก
ที่แท้ เขาก็ไม่ใช่พ่อแท้ๆของฉัน เขาหลอกฉันมาตลอด แต่ เขาก็ดูแลฉันดีมาโดยตลอดเหมือนกันน่ะ พ่อ หนูสอบสังคมไม่ผ่านน่ะ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยลูก ครั้งนี้ไม่ผ่าน ครั้งหน้ามันก็ต้องผ่านใช่ไหม
รัก พ่อ สวยไหมพ่อ
สวยที่สุดเลยลูก
ใช่ไหม หน้าเหมือนพ่อเลย พ่อ
เห็นไหม
แล้วแบบนี้ฉันต้องเลือกพ่อคนไหนอ่ะ พ่อคนที่เลี้ยงฉัน หรือว่า พ่อแท้ๆของฉัน
เลือดข้นกว่าน้ำ เลือกพ่อผู้ให้กำเนิดย่อมดีกว่าอยู่แล้ว
หนูรู้ความจริงหมดแล้วนะ ที่แท้พ่อก็หลอกหนูมาตลอด พ่อไม่ใช่พ่อแท้ๆของหนู พ่อคะ กลับมาแล้วเหรอคะ
มิว พ่อนึกว่าหนูหนีไปแล้วอ่ะ
หนีไปไหนอะคะ บ้านหนูอยู่นี่อะ
ก็ หนูรู้ความจริงแล้วว่าหนูไม่ใช่ลูกพ่อ พ่อก็นึกว่าหนูจะออกไปตามหาพ่อที่แท้จริงแล้ว ทำไมหนูถึงยัง
ฉันต้องเลือกพ่อคนไหนอะ
เลือดข้นกว่าน้ำ เลือกพ่อผู้ให้กำเนิดย่อมดีกว่าอยู่แล้ว แต่เขาคนนี้คอยดูแลให้หนูเติบโตมาตั้งแต่เล็ก คอยอยู่ข้างๆ และให้ทุกอย่างในสิ่งที่เขาสามารถให้หนูได้
และสิ่งที่ฉันต้องการมากที่สุดในชีวิต คืออยู่ข้างๆ แล้วก็ดูแลพ่อคนนี้ ให้สมกับที่เขาดูแลเรามาเป็นอย่างดี ใช่ไหม
มิว แต่ ถ้าหนูอยู่กับพ่อ หนูจะมีชีวิตที่ลำบากนะลูก
หนูสัญญานะคะ ว่าต่อไปเนี้ย หนูจะขยันทำงาน เก็บเงินเยอะๆ พ่อจะได้สบายไง หนูรักพ่อนะ
พ่อก็รักหนูลูก
บางที พ่อคนนี้อาจจะไม่สามารถให้ฉันได้มากกว่านี้ แต่ยังไงซะ ในใจของฉัน เขาก็เป็นคุณพ่อที่อบอุ่น และรักฉันที่สุด